ไปเลย
เราจะซื้อไว้สัก
สักหลังไหมพี่ มา ซื้อห้องติดกันคนละห้อง
เราจะไป เราจะไปโซนไหน
หกค่ะ
คุณเอ็มสิบเอ็ดที่จ้ะ
โต๊ะใหญ่ไปใหญ่โต๊ะสามโอเค ไปโต๊ะ
โหเขาปิดจนแบบ เนาะไม่น่าปิดเลยเนาะนี่คือโต๊ะสามเหรอ
นี่ไง
อ่ะ โอเค นั่ง หมูนี้ทอดกระเทียม ได้มากี่ชิ้นพี่ก้อย
หนึ่ง สอง สาม
สี่ชิ้นใช่ไหม
สี่ ห้า
ก็คือสองตัวไหมพี่
ใช่
ตัวใหญ่อ่ะพี่
ฮะ
เออ
สองตัวเนี่ย
ใช่
อุ้ยเด็กชายคอปเตอร์นึกว่าจะมีปูเป็นเทียมที่เป็นเป็นกระเทียมแบบอร่อยอ่ะเนี่ย เนี่ยโอ้กระเทียมอย่างเงี้ยอร่อยพี่ก้อยกระเทียมแบบเจียวเองนะนี่หนูรู้แล้วใครจะทำงานให้หนู
พี่อยู่ได้ถูกทางไง
หม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่ขาหม่อมแม่ชิมไปแล้วหม่อมแม่ยกนิ้ว <laughs> อันนี้คืออะไรคะหม่อมแม่
ปูนิ่มทอดกระเทียมจ้
คนนี้
ปูนิ่มทอดกระเทียม
า
คนคนที่ทำหน้าที่แล้วหมดแล้ว
หม่อม หม่อมแม่
พี่อันต้องถ่ายจานนั้นให้เหลือแต่กระเทียม
อ่ะ ตอนนี้เป็นหม่อมยายแล้ว
ของแม่ค่ะ
โอ้โห รสชาติเป็นไงคะ อร่อยแล้วลูก เอากินแต่ปูนิ่มนี่แหละลูกข้าวข้าวข้าวตามตามตาม
ปินโตหอยเชลล์ผัดผงกะหรี่ เอาสิ
ผัดผงกะหรี่อะไรคะพี่
ผัดผงกะหรี่หอยเชลล์
อ้าวหอยเชลล์เหรอเนี่ย
หอยเชลล์ผัดผงกะหรี่
ว้าว
ก็กินสิลูกหอยเชลล์กินได้
อร่อยกันบ้าง
อร่อย
ลุยเลยค่ะพี่
ไอ้นี้มันทำไมแบบไม่ไม่มีชิ้นเนื้อมันเลยวะ
ไม่พี่ไม่ต้อง พี่สามารถพิสูจน์หลักฐานได้เลย
อืมคอปเตอร์ตักกินได้เลยนะ
อันนี้คืออะไรพี่อัง มันทำไมย่อยๆอ้าวเหรอ
เนื้อปูเนื้อปูผัดผงกะหรี่ มัน มันใช้ปูชิ้นเล็กให้เราไง
อ๋อ เป็นเนื้อปู
พี่ก้อยจริงๆมันรวมกันได้เลยนะสองชนิดนั้นอ่ะ
ใช่แต่แต่แต่ใช่แต่มันไอ้นี่แล้วไงมัน
มันเป็นอย่างเดียวกันพี่ คุยคุยกุ้งขึ้นมาให้เห็นหน่อยสิพี่
มีลูกไปไปเมือง เดี๋ยวฉัน
อ่า
อะไรลูกค่ะ บอกบอกพี่ฝนก็ได้พี่ฝนหยิบให้ก็ได้
นะ
นี่วิธีกินวิธีกินอ่าวิธีกิน
อ่าวิธีกิน
อ่า
วุ้นเส้น
อ่าอ่าอ่าอืดเอาไม่ขึ้นอีก เอาพี่กินเลย
แค่นั้น
แค่นั้นเหรอ
ฝนยกหน่อยดิ
จอยแป๊บ
เดี๋ยวของจอยฝนยกนะ
ค่ะ
อ่า ยกขึ้นมา ว้าว อ่าฝนก็เอาไปเลย
ไม่เคยเค็ม
อืม
อ้าวทำไมเขาใส่ปูมาหนูไม่ได้เขียนว่าปูมานะพี่ก้อย
เอาเลยเถอะ
ไหนปูม้า
เนี่ย
เหรอ
เออหนูไม่ได้สั่งว่าปูมานะทำไทยใส่ปูเฉยๆแสดงเขาก็นึกว่าเราใส่อ่าสั่งให้ใส่ปูมาเปล่าอ๋อสรุปแล้วเรา
ทำไงแม่จะได้คลิปเตอร์เนี่ย อืม ดีไหมลูก
ผงกะหรี่หมดเลยสามเลยเหรอพี่
มันฟินมาก
อันนี้ไข่เค็ม
ไข่เค็มอันนี้ไข่เค็มเป็นไงลูกอันนี้
อ๋อไข่เค็มอ๋อ มันคล้ายๆผงกะหรี่เนาะ
มันอร่อย
อร่อยใช่ไหมนัวไหมลูก ไหนทำแบบกำลังกินให้เห็นเป็นคำๆเนี่ยเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ไข่ไหน อ่า
ขออนุญาตนะคะ พี่ก้อง
อ้าว
อ๋อมีอันนี้ด้วยเออเออพี่ก้อยหลน
โอ้โห
อืมพี่ก้อยพี่ก้อย สงสัยต้องสั่งข้าวเพิ่มแล้วพี่ก้อยจ๋า
ข้าวหมดเหรอ
ข้าวหมดแล้วหมดไหมฝนเอาไหมสั่งเพิ่มไหม
โอ้จานหรืออะไรนะลูกรวมกันหมดเลย
หมดแล้วใช่ไหมพี่ก้อยเอาข้าวเพิ่มไหมจะได้สั่ง เนี่ยหลน อันนี้คือหลนปู
รสชาติเป็นไง
ที่คิดว่าสุดสำหรับหนูอะนะ
ผัดไข่เค็ม
อืม มันสุดยังไงบรรยายมาสิ
อร่อย อร่อยแบบบรรยายไม่ถูก
เป็นไง
ก้อยงงว่าจอยถ่าย
มันต่างกับร้านอื่นที่หนูเคยกินยังไงหนูถึงว่ามันสุด
ไข่แดงมันเข้มข้นมากเลย
กินเลยเลย กินเลยพี่ นี่ น้องไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทัน
เอาใหม่พี่ก้อย
พี่ก้อยเอาไหมไม่ทัน
อืมให้เราเป็นนางเอกนะ
ขมิ้นขาวใช่ไหมพี่ก้อย ขมิ้นขาว
โฆษณาไม่รับน้ำตาเป็นไงคะขมิ้น
อร่อยอร่อยคนแก่
นี่เมเมนู
คนแก่ชอบ
อะไรนะเมนูสวนะพี่
คนแก่ชอบ
คนแก่ชอบ อ่าอ่าอ่าคนแก่ชอบปิ่นโต แก่หรือยัง ไหนลองซิว่าชอบหรือเปล่า ปิ่นโตก็ว่าง่ายทำงานทันทีเหมือนกัน อ่า
กินตัวจะแก่ตามป้าใช่ไหม
ดูซิ คนไม่แก่ชอบหรือเปล่าเป็นไงลูก
เหมือนมันคล้ายๆกล้วยกล้วยอะไรนะที่มันเขาแค่กล้วยบวชชี
อะไรนะ เหมือนกล้วยบดชี มันคือหลนลูกหลน หลนอะไรนะพี่ก้อยหลนปูเนาะหอย ปิ่นโต อาหารหนูมาแล้ว
ไม่ตกใจตายตายตายจุดโต
ผสมน้ำเรียบร้อย
เป็นไร น้ำเรียบร้อย
ได้น้ำเยอะหน่อย
หอยอะไรนะพี่หอยลายเหรอ หอยอะไร
หอยตลับ
ตลับหอยตลับเอาถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายตอนกิน
คุณต้องบรรยายความรู้สึกของคุณด้วย
รสชาติเป็นไงลูก
มันนิ่ม
นิ่มๆ
ๆ แล้วมันก็หวาน
นิ่มแล้วก็หวาน
ใช่
เหมือนพวกบุพี
อุ้ยกระเด็น
คุณกินไปแล้วคุณต้องบรรยายความรู้สึกของคุณด้วย คุณปิ่นโต
มันอร่อย
เขาถือมากินหลงเหมือนพวกแบบ
อาหารทะเลอร่อยทุกอย่าง
อาหารทะเลอร่อยทุกอย่าง หนูชอบทะเลไหมลูก ชอบทะเล
ถึงขั้นจะย้ายบ้านมาอยู่เลยนะเนี่ย
ดู ดูกล้องหน่อย
ฟินมากรู้ฟินมากฟินมาก
กินผุดผุดแล้วพี่ทับทิมสยาม
อ้าวปิ่นโตใส่อย่างนี้เลยเหรออ่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูก เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
อ้าวเขาไม่ได้ใส่
อ่าอาชิมมาลูกดูหก
มันก็จะละมุนละม่อมหน่อย
ผลไม้ผลไม้มัน เอาหนึ่งสองปั๊บเป็นไงคะรสชาติเป็นไงบ้าง
เนี่ยเหรอทับเนี่ยเหรอทับทิมสยาม
เอาใหม่ใหม่
อ่า
เนี่ยเหรอทับทิมกรอบ
ดีไหมพี่
เหมือนแกงบวช
ก็เขาบอกว่าใส่กะทิไง
เหมือนเหมือนในเนี่ย
ของหนูว่าบัวลอยเผือกพี่
เหมือนบัวลอยอ่ะ เนี่ย
ก็เขาบอกว่าลักษณะเหมือนบัวลอยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ พี่อังบัวลอยเผือก
พี่บัวลอยเผือก
นึกว่าทับทิมกรอบแบบใส่น้ำแข็งใสอ่ะ
อันนี้คือ
มีช้อนให้ไหม ของจอยคืออะไร
เฮ้ยทำไมของพี่อังน่ากินอ่ะ อันนี้ไม่เห็นน่ากินเลยอ่ะทำไม
ทับทิมสยาม
อันนั้นบัวลอย แต่อร่อยอะ
อร่อยใช่ไหม
อ่ะแต่อร่อย ปิ่นโตบอกอร่อย ต้องยกด้วยนะ ต้องยกด้วยนะ
อ่าชื่อรสชาติเป็นยังไงคะ
ฝนมันห่วงโรงเรียนครูกิ๊ฟที่เรียน
ถ้ามีมะพร้าวอ่อน มาด้วยจะดีกว่านี้
นี่ไงของเขาของ
อันนี้เขาไม่ใส่ไงพี่ จริง ๆ อ่ะ บัวลอยมะบัวบัวลอยเผือกนะ ถ้าสมมติว่าใส่มะพร้าวอ่อนเป็นแผ่นๆมาด้วยอ่ะ มันจะอร่อยไง แต่อันเนี้ยหนูคุยดูแล้วมันไม่มีนะพี่ มันก็มีแต่บัวลอย ก็มาอุ่นๆ Enjoy
ค่ะเรียนแล้ว
ต้องใส่น้ำแข็งไหมพี่อันเนี้ย
ไม่ต้องได้อยู่
อร่อยอยู่เนาะ
ได้อยู่แต่ว่าถ้ามีมะพร้าวอ่อนจะดีกว่านี้
อ้าว เธอไม่กินเหรอลูกฝรั่ง
อ่ะกินเลยพี่กินเลย เปิดประเดิมได้เลยค่ะ ปิ่นโตต้องกินสับปะรดช่วยย่อยหน่อยนะ
ขอขอลง TikTok สักหน่อย
ฝนนะสิฝนแหว่งแล้ว
มีไหมในในไอจีเป็นไกลของมีไหมในไอจีมีไหมมีไหม
อยู่ตรงไหน
น้องไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอคะ?